โปรแกรมเมอร์ซิ่ง EP 30 ขับรถประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆจากกรุงเทพมานอนเต็นท์บรรยากาศชิลๆสบายๆ และมีคาเฟ่น่ารักน่ารักมุมถ่ายรูปสวยๆ แล้วก็ไปเดินป่าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อย เดินป่าริมน้ำตกดูธรรมชาติที่จังหวัดสระบุรี จะเป็นยังไงไปดูกัน
อีก 500 เมตร เลี้ยวซ้ายเล็กน้อยเพื่อวิ่งบนถนนรัชดาภิเษก
เหตุการณ์มีอยู่ว่า
รัชดา
ครั้งนี้ผมมากินเลี้ยงบริษัทเป็นการกินเลี้ยงสิ้นปีนะครับ แล้วโรงแรมที่ผมพักนั้นเขาก็ให้เช็คเอาท์ประมาณเที่ยงนะครับ ก็เลยต้องจำใจขับรถออกมานะครับ เดินทางที่จะกลับมหาสารคามนะ แต่เมื่อคืนนะครับผมค่อนข้างที่จะหนักไปหน่อยนะ ก็เลยหาที่จอดแวะพักสักหน่อยเลยแล้วกัน ดูไปก็เดินทางแค่ประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆนะครับ ถึงที่จังหวัดสระบุรี ก็เลยนี่แหละเป็นเป้าหมายในคืนนี้ จอดแวะพักซะเลย ไปพักผ่อนสักคืนแล้วก็ไปหาเดินป่าอุทยานแห่งชาติอะไรอย่างนี้นะครับ ในวันต่อไปด้วยแวะเที่ยวตามทางเงี้ยนะ ก่อนที่จะกลับจังหวัดมหาสารคามนะครับ จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ไปดูกันครับ เช็คอินเรียบร้อยครับ ตอนนี้เขากำลังเอารถไปส่งที่ห้องนะครับ บรรยากาศก็ดีอยู่นะ ตรงนี้ เป็นสระน้ำตกนะครับ เป็นบ้านโดมก็มีนะ โอ้นี่เป็นบ้านโดมคู่นะ เอาเต็นท์กระโจม
นั่นไงมันล็อกข้างล่างอยู่ มากระโจมคู่ค่อยพาเด็กน้อยมาด้วย เล่นน้ำ ตื้อ
โอเค มีที่ชาร์จด้วย ก็จะมีแอร์ให้นะครับพอเข้ามาแล้วก็จะมีแอร์แล้วก็เป็นที่นอนนะ ลองนั่งดูดิ โอเค นอนดีครับนั่งดีเลย ก็มีหนีข้าวของให้นะ แล้วก็ มีเป็น รองเท้าเนาะ ก็เหมือนเป็นเต็นท์ หนึ่งอะครับเหมือนเราไปกางเต็นท์เลย มีอะไรให้อีกบ้าง ตรงนี้ ติดต่อทั่วไปเนาะ แล้วก็มีไฟ ก็จะโคมไฟเล็กๆโอเคประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูข้างนอกครับว่าเป็นยังไง เนาะ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูห้องน้ำกันนะครับว่าเป็นยังไงนะ ห้องน้ำจะอยู่ทางด้านหลังนะก็เดินมา เปิดเข้าดูนะครับห้องน้ำ นี่นะ ก็มีนี่อ่างล้างมือ โถส้วมให้นะครับ แล้วก็ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ ก็นี่แหละเป็นประมาณนี้นะ ผมชอบแบบดีไซน์ประมาณนี้นะผมว่ามันสวยดีนะ แจ่มแจ่มแจ่ม โอเคไป กรุงเทพนะครับก็ขับมาประมาณ2ชั่วโมงนะครับผมก็มาถึงแล้วอยู่สระบุรีนะครับผม วันนี้ก็เป็นมานอนที่เป็นแบบเต็นท์กระโจมเนาะที่เขาเรียกกันนะ แล้วก็วันนี้ก็จะชิวๆแล้วครับเมื่อคืนนี้ไปงานเลี้ยงบริษัทมานะครับก็ค่อนข้างที่จะ ดื่มหนักหน่อยนะ ก็เลยวันนี้จะไม่ดื่มนะครับ วันนี้คือ มีดาวด้วยนะ บนฟ้าตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่ 6:15 นะครับมองเห็นดาวแล้วอะ มันเป็นภูเขาด้วย ตอนนี้ก็ รอนั่งรอหมูกระทะอยู่นะสั่งหมูกระทะไปนะครับ เดี๋ยวเข้าหมูกระทะมาให้แล้วก็ ดื่มด่ำบรรยากาศกันขับรถมาเหนื่อยๆแล้วก็แห้งด้วยโอเค เดี๋ยวถ่ายดูบรรยากาศต่อครับ บาร์บี้ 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 แมวเป้า <laughs> โอเคครับบรรยากาศก็เป็นประมาณนี้เนาะ ในวันนี้ก็มานอนเขาเรียกว่าอะไรวะ เต็นท์กระโจมนะครับ แล้วก็นี่แหละ กินหมูกระทะนะครับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แหละครับผมเดี๋ยวก็จะกิน เรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ไม่มีแอลกอฮอล์นะเมื่อคืนหนักมาแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าพรุ่งนี้นะครับ ผมจะไปไหนกันต่อนะครับดูว่าจะไปอุทยานแถวๆนี้ใกล้ๆนะ โอเค แล้วก็กินเสร็จก็จะอาบน้ำแล้วก็นอนแล้วครับวันนี้ขับรถมาก็เหนื่อยอยู่นะ แล้วก็ลองกับแห้งเมื่อคืนด้วยนี่แหละ โอเคเจอกันครับผม สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ตอนนี้ก็อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยจะไปทานข้าวแล้วครับผม ก็เดี๋ยวพาไปดูครับว่าข้าวเช้าเขามีอะไรให้นะ ตอนนี้นะครับ เป็นเวลาประมาณ 9:20 นะครับ ลมแรงมากวันนี้ ช่วงธันวาอย่างนี้เนาะสิ้นปีแล้วก็ ลมหนาวเนาะเริ่มมา ผมดูอุณหภูมิก่อนตอนนี้อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับ 27 องศานะ ก็ อากาศดีนะครับวันนี้ คือมีลมอ่ะลมแรงเนาะ โอเค เดี๋ยวจะเก็บข้าวเก็บของแล้วก็จะไปกินข้าวแล้วก็จะเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ เดินทางไปนั่นแหละเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรเนาะแล้วก็แวะเที่ยวที่ไหนบ้างก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับวันนี้ สบายสบายชิวๆนะครับ โอเคเจอกัน เดินทางออกมาจากที่พักนะครับจะเดินทางไปที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับผมเป็นอุทยานแห่งชาติอะเนาะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ เป็นยังไงอะนะเดี๋ยวไปดูกันช่วงนี้จะมีน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้ ครับ โอเคเดี๋ยวขับรถไปถึงแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ น้ำตกเจ็ดสาวน้อย นี่นะ ก็ เอารถเข้ามาจอดก่อนนะครับเสียก่อน30 บาท ไม่รู้ว่า จะต้องเสียอ๋อน่าจะต้องเสียข้างในอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ข้างในจะเป็นยังไงเนาะ เตรียมเงินสดมาด้วยนะครับทุกคน อย่าลืมนะเข้าอุทยานเนาะ ผมอะลืม
โอ้ไม่ได้
โอเคฮะเดี๋ยวลงไปดูกัน พี่ใหญ่2 คนครับ มีค่าประกันอุบัติเหตุ อ๋อถ้างั้นไม่รับก็ได้ครับ
เออ
โอเคมีน้ำ
ถ้าอยู่นี่ก็ได้นะ น้ำแบบใสอ่ะ
แต่ชั้น อื่นจะต้องเดินยังไงวะล่ะ
เนี่ยชั้นบน ลงไปข้างล่างเป็นชั้นล่างหรือเปล่า
ลา
อืมอืมมีคนเดินลงไปเดี๋ยว เราจะถึงไหน อยู่นี่เหรอ
ชั้น 5
ปะ ลงไปข้าง
เดินไปดูชั้นที่ 1ก่อนแล้วกัน
จะไปต่อไหมค่อยว่ากัน
กว้างกว้างเกิน
เออ ขนาดเราอยู่ใกล้ๆยังดูเล็กเลย
ตะกอง ตะกองไหนไม่เห็น ตะกอง น้ำตกชั้นที่ 3เอาจริงมันก็ไม่ได้เดินไกลนะครับ
เออ
แต่ว่า
เดินสบายอยู่นะ
ชั้นที่ 4ยางนา
ตรงเนี้ยสวย
เออ
สวยจริง
สวยว่ะ
สวย ต้องลงไปข้างล่างถ่ายรูป
เดินทางมาถึงชั้นที่ 4นะครับ จะมีทางขึ้นนะ ก็เป็นขึ้นไปที่ลานจอดรถแล้วก็ห้องน้ำนะครับ ชั้นที่ 4 จะมีให้ตรงนี้นะ ถ้าว่าใครอยากเข้าห้องน้ำหรือว่าจะกลับเลยก็ ขึ้นตรงนี้ได้นะครับ ต่อไปจะเดินทางไปที่ชั้นที่ 5 นะ ไป บริเวณชั้นที่ 5 6 7ห้ามลงเล่นน้ำนะครับ อันนี้ก็สวยอยู่นะนี่ อันนั้นชั้นที่ 4นะที่เราเดินมาเมื่อกี้ สวยเลยสวยเลย ทำไมเหมือนไม่มีคนเดินมาเลยวะ
อีกแล้วเหรอ
คงไม่มีระวังจระเข้เหมือนอยู่ในเขาใหญ่นะ ต้นไม้มีหนามด้วยเหรอ
นี่
เป็นหนามหรือเป็นใบมัน
เป็นน้ำ
เพิ่งรู้ ยังไงได้ยินเสียงแล้ว ชั้นที่ 5นี่เลย น้ำน่าจะลึกนะชั้นนี้คนก็ไม่เล่นกันนะครับ แผนที่ ชั้นที่ 1นะ คือ เราเดินมาถึงชั้นที่ 5ชั้นที่ 6นี่เดินมาอีกไกลไหมนี่
ไม่ไกล
เหมือนได้ยินเสียงอยู่ใกล้ๆชั้นที่
นิดหน่อย
6แต่ว่า ชั้นที่ 7นี่น่าจะอยู่ไกลนะฮะแล้วก็ น้ำตกสิริภพนี่ไกลแน่นอน สะพานดงพญาเย็น 1สะพานดงพญาเย็น 2โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวไปชั้นที่ 6แล้วก็กลับแล้วกันครับ ใกล้ๆกันเนาะ ใกล้หรือเปล่าวะ
ใกล้อยู่นะ
อีก120 เมตร
มองเห็นอยู่
เส้นทางเริ่มแบบ ดูดันแล้วนะ
<laughs> นี่ไง6ถึงแล้ว แค่นี้พอ
ชั้นที่ 6อันนี้ตอนนี้ไม่มีทางคอนกรีตแล้วนะครับ โอ้ยแมงมุมแมงมุม ชั้นที่6นะครับ โน่นเลย6ชั้นพอ
ถ้ามันก็สุดแล้วนะมันจะเป็นสะพาน
อ๋อ
แค่นี้ก็ได้
ทางเริ่มเดินยาก ก็ไม่ยากมากหรอกนะ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า ถ่ายย้อนแสงด้วย น้ำตกชั้นที่6มะฟอ ได้เหงื่อนะ โอเค ในคลิปนี้ก็นี่แหละ มาแค่6ชั้นพอแล้วเหงื่อตกแล้ว <laughs> นี่ครับ
เจ็ดก็อยู่แค่นั้น
แต่7ก็อยู่ไม่ไกลนะเอาจริง โอ้ย7อีก100 เมตรเอง
เอออยู่แค่นี้เอง
แต่ว่าไม่ไปครับ ไม่เป็นไร ก็นี่แหละก็จะเป็นน้ำตกลงมาเรื่อยๆเนาะก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับไปที่รถแล้วก็จะเดินทางกลับมหาสารคามแล้วครับแต่ทริปนี้ก็อยู่ที่สระบุรีก็ประมาณนี้ครับผมคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับมีประมาณนี้แล้วกันยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมไปเที่ยวที่ไหนครับอย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับผมโอเคเจอกันครับผม